สวัสดีครับพบกับ Hobby Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดซองเอ่อเหรียญดีดนะครับผมของดาบพิฆาตอสูรนะของ Campus นะครับผมซึ่ง เซเว่นแถวสาขาที่ผมเอ่อใกล้บ้านผมนะฮะก็จะมีโปรนะฮะสองซองแถมหนึ่งซองนะครับผมจริงๆจะไปซื้อแบบโหลในร้านขายขายส่งแหละแต่ว่าผมไปดึกดึกหน่อยนะไปประมาณตีสามนะฮะก็เปิดอยู่ร้านเดียวนะแล้วก็ร้านเดียวนั้นก็หมดอีกนะฮะขนาดเป็นร้านขายส่งยังหมดนะก็เลยไปเจอที่ เซเว่นใกล้ๆนั้นนะฮะก็ มีโปรซื้อสองแถมหนึ่งพอดีนะฮะก็เลย จัดไปนะฮะหกสิบบาทนะฮะก็จะได้อยู่ประมาณอยู่ที่เก้า เก้าซองนะครับผมซองหนึ่งก็จะตกที่สองเหรียญนะฮะสองเหรียญกับเก้าก็จะเป็นสิบแปดพอดีนะครับผมนะก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเราก็จะ แกะ เหรียญออกมาก่อนนะครับผม แยกเหรียญแยกอะไรออกมาก่อนนะฮะแล้วก็เช่นเคยนะเพราะว่า เหรียญด้านบนนะครับผมมันมัน มันติดแบบติดแน่นมากอะ่ะคือถ้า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 แกะออกทั้งเนี้ยคือมัน ต้องฉีกอยู่แล้วนะครับผมอะไรแต่ผมก็จะ แยกแล้วก็มาฉีกกันเลยทีเดียวดีกว่านะครับผมก็เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนะฮะฉีกไป ก็มันก็หลุดออกมาเลยทีเดียวนะครับผมเป็น อากาศะนะครับผมในแบบเหรียญที่เป็น art style นะไม่ได้พับแคปจากตัวหนังนะครับเบอร์สิบสี่นะครับสามดาบอันนี้ยังไม่ได้แน่นอนนะครับผมอ่ะผมก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ฉีกออกเป็นซองใบซองเลยก็แล้วกันนะครับผมอ่าอย่างอันนี้นี่ผมก็จะ ฉีกออกเลยทีเดียวดีกว่านะครับเห็นนะ ประเด็นคือมันมันหนึบมันเหนียวมากนะครับผม เห็นนะฮะ ฉีกไปเป็นซองต่อซองอ่าอันนี้ก็ได้เป็น เซนิสึนะฮะเป็นเบอร์สิบนะครับผมเป็น งานแบบ art style นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผม ก็ สามสองปึ๊บอ่าอันนี้ก็จะเป็น เบอร์สิบเก้านะครับเป็นโกคุนะครับผม สวยงามนะฮะตามท้องเรื่องนะครับผมอ่ะ แล้วก็จะฉีกต่อแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เซนิสึ art เดิมนะแต่แต่ย่อภาพลงนะอ่านึกถึงสมัย Transformer ซะเหลือเกินนะครับผมกับซ้ายกับขวาพลิกมือ <laughs> ขึ้นพลิกมือลงอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะต่อไปผมก็จะตอนนี้ก็สี่เหรียญแล้วเนาะ ซองที่สามนะครับผม ปึ๊บ แกะไปเลยนะขาดเป็นขาดนะ ปึ๊บอ่ะอันนี้ก็ อ่าได้เบอร์ เบอร์หนึ่งเลยนะทันจิโร่นะครับผมในเป็นรูปแบบ art style ที่สวยนะครับผม ก็ข้างหลังก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะก็เป็นสีเหลือง Campus นี่แหละ นะครับอ่ะต่อไปนะครับ ก็ จะเป็น ที่ติดกับสติ๊กไอตัวเทปกาวนะดูมัน ความความเหนียวของมันอ่ะคือสภาพก็คือ อ่าซ้ำนะครับผมเบอร์สามนะครับผม ซ้ำ โอเคเคลียร์เคลียร์ขนมออกก่อน นะครับ อ่าต่อไปนะครับผมก็ ซองที่อ่าสี่แล้วนะไป อ่า มันหนึบมากเลยนะฮะอ่ะ ไหนขาดแล้วก็ อ่ะ อ่าอันนี้ก็เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับผมเหนือเซนิสึ ก็จะมีเซนิสึที่ย่อได้อีกนะครับกับ art ตัวเดิมนะครับผม นี่เซนิสึเซปชั่นนะครับผม เอาเขาสิอันนี้เบอร์เบอร์อะไรเบอร์เจ็ดนะอันนี้เบอร์สาม อันนี้อะไรเนี่ย Campus คือแบบแบบหากินอะไรอย่างนี้เนี่ยแบบผมไม่เข้าใจนะคือแบบแบบมันไม่ไม่ต้องถึงร้อยแบบก็ได้นะ ผมก็งงกับเขาจริงๆนะก็นึกถึงตอน Transformer เลย art ตัวเดียวนะแบบทำการ์ดได้แบบสามสี่ใบนะ โอ้โหอ่ะได้อะไรนี่ทันจิโร่นะ ทันจิโร่ย่อนะครับผม อันนี้เบอร์ยี่เอ้ยเดี๋ยวเบอร์อะไรเบอร์นะ เบอร์แปดสิบเหรอเบอร์เบอร์ยี่สิบนะฮะอันนี้เบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์ยี่สิบโอ้โหทันจิโร่เดี๋ยวมีย่อทันจิโร่ย่อกว่านี้อีกนะ อ่ะโอเคต่อไป อันนี้ก็ซองที่ห้านะครับผม มาเรามาลุ้นกันเดี๋ยวนะ อ่าโอเค อืออ่าโอ้โหหลุดมาอย่างนี้เลยนะครับผมเอามาลุ้นกันว่าว่าได้อะไร ปึ๊บนะฮะเรนโกคุอ่า เดี๋ยวมันอันเดียวกันไหมเนี่ย เบอร์สิบเก้าทั้งคู่นะซ้ำนะครับผม ต่อไป แบบ การที่แบบหากินกับ art ตัวเดียวนะฮะแต่ได้สามารถทำการ์ดได้สามสามใบเอ้ยทำเหรียญได้สามเหรียญนะฮะก็ถือว่าแบบ Amazing มากๆเลยนะสำหรับผมนะ ปึ๊บอ่านี่ นะฮะก็ ย่อในย่อนะ อันนี้จะเป็นเบอร์ที่เบอร์เจ็ดนะครับผมเบอร์สี่กับเบอร์เจ็ดนะฮะก็ต่างกันตรง art ตัวเดิมนะฮะแต่ย่อลงนะครับผมอ่ะเอากับเขาสินะก็อืม ซองละอันนี้ซองที่สิบอ่าซองที่หกนะครับผม เดี๋ยวนะปึ๊บ กาวกาวพี่แกนี่ติดติดแน่นดีมากนะครับผม เดี๋ยวนะผมคำคำหากาวก่อนอ่าตรงนี้ปึ๊บอ่า ปึ๊บ อ่าเรียบร้อย นะ ก็จะได้ปึ๊บนี่ อันนี้จะไม่ซ้ำนะอันนี้ก็เป็นเบอร์สี่นะครับก็คือเป็นอ่าอิโนสุเกะนะครับผมก็ นะฮะก็เหมือนกับอันที่ได้เขาก่อนเลยนะฮะแต่ว่ามัน size art ใหญ่ขึ้นนะ อ่าโอเค ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น หน้าทันจิโร่นะครบ <laughs> ครบสามไซส์นะ เอส เอ็ม แอล เลยนะ แม่แบบ art ตัวเดิมหากินได้แบบ โหดสลัดมากนะฮะอ่ะ ตอนนี้ก็จะสอง สี่หกแปดสิบสองแล้วอ่ะต่อไป ซองที่เจ็ดนะครับผม โอเค ขาดเป็นขาดนะ ปึ๊บอ่าซ้ำนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบเซนิสึนะแต่ว่าได้บ่อยมากเลยนะ ปึ๊บ อ่าอันนี้ได้ใครอ่าครบแล้วครบสามไซส์โอ้โห นะครับอิโนสเกะแบบ ไซส์อ่า L นะฮะ large นะไซส์ใหญ่นะครับผมอ่ะ เริ่ม ต่อไป โอเค นะครับผมลองดูอันนี้แกะออกมาสวยอยู่นะ เรามาลุ้นกันว่าได้ได้เป็นอะไรอ่าเนซึโกะจังนะครับผมแบบ ไซส์ใหญ่นะครับผมก็ไม่ต้องเดามากนะสำหรับ art นะ ก็คือพอพอจะเดาทางได้เลยแหละว่าว่าเขามา way ไหนนะมา way นี้แหละนะฮะ เล่นกับหนึ่ง art สามไซส์นะอ่า อันนี้ซ้ำนะฮะก็เป็นอ่าเซนิสึ L นะฮะ อ่ะซองสุดท้ายนะเรามาลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะขอเนซุโกะสามไซส์นะก็น่าจะดีนะ เรามาลุ้นกันปึ๊บนะ โอ้โห นะก็ปึ๊บอ่ะแกะยากด้วย อ่ะปั๊บปั๊บอ่าซ้ำนะครับผมก็ได้อากาศะ L นะฮะ อ่ะท้ายละมาลุ้นกันได้อะไร ปึ๊บอ่าได้ซ้ำนะครับผมเอ้ย เดี๋ยว มันไม่ซ้ำนี่นะใช่ไหม เดี๋ยวมันจะขยี้อะไรขนาดนั้นมันมีแบบ อันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล อันนี้ L นะฮะอันนี้เป็น S อ่าเออเป็นเป็น L เอ้ยเป็น M medium นะฮะอันนี้นะฮะมีเล็กกว่านี้อีกนะครับผมโอ้โห อะไรจะโหดขนาดนั้นนะครับผม สาม layer ลิเค น่าน่าทึ่งมากนะฮะโอ้โหว้าวมากสำหรับผมเรียงแบบของอ่าที่เราได้มาแล้วยังไม่ซ้ำนะครับผมก็ จะเรียงเป็นแถวห้าแถวนะแถวละหลักยี่สิบก็พอนะครับผมอ่าเพราะว่าถ้ามันนั่นมันมันจะเกินจอนะอ่าก็มาดูเบอร์แรกกันนะครับเบอร์ ที่หนึ่งนะครับผมผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่สามนะอันนี้สองแล้วก็สามนี้เว้นเว้นไว้ก่อนนะครับผมอ่ะ แล้วก็อันนี้ เบอร์สี่นะครับผมสามสี่ อันนี้ ก็จะเบอร์เจ็ดนะครับสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดนะครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวสูงไปลงนิดหนึ่งปึ๊บ อ่าแล้วก็อันนี้ก็เบอร์แปดนะครับผม พอไหมเนี่ย นะปึ๊บปึ๊บ อันนี้ เบอร์เก้านะครับผม ว่า อ่ะ แล้วต่อไปก็เบอร์สิบนะครับผม อ่ะ ติ๊ก อันนี้สิบแบบแรกก็จะขาดอยู่ประมาณสามเบอร์นะครับผม อันนี้จะไปเบอร์สิบเอ็ดนะครับผม ก็อาร์ตจะวนๆกันนะครับผมก็ อันนี้ก็จะเบอร์สิบสี่นะครับผมสิบสอง สิบสามแล้วก็สิบสี่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปเบอร์สิบห้านะครับผมเพิ่ม อ่า เบอร์สิบเจ็ดนะครับผมสิบหกนะครับผมแล้วก็เบอร์ สิบเจ็ดตรงนี้นะครับผม ต่อไปเบอร์สิบเก้านะครับผมสิบแปดแล้วก็สิบเก้าตรงนี้อ่า เก้า อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเบอร์ ยี่สิบตรงนี้นะครับผม ปั๊บ นะครับแล้วก็ส่วนการ์ดที่ไอที่เปิดได้ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นเบอร์สิบแปดนะครับผม อ่ะวางไว้ตรงนี้ปั๊บ นะครับผมแล้วก็อันนี้ เบอร์ สามสิบเอ็ดนะยี่สิบนี่สามสิบเอ็ดปึ๊บ อันนี้ก็ สามสิบห้านะครับผม อ่ะตรงนี้ ต่อไปอันนี้ก็จะเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับผม ปึ๊บนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์สามเก้านะครับผม ก็จะฟันหลอประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเบอร์สี่สาม นะครับผมก็จะอยู่ประมาณ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เบอร์ สี่สิบแปดนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็เบอร์ห้าสิบสองนะครับผม ก็อยู่ตรงนี้ นะครับต่อไปก็เบอร์ห้าสิบหกนะครับผมก็จะอยู่ราวๆ ตรงนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็ห้าสิบเจ็ดนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปเบอร์หกสิบสี่นะครับผมนี่นะฮะ จะอยู่ตรงตรงนี้นะ ผมไม่น่าจะถึงร้อยนะ <laughs> ต่อไปก็เจ็ดสิบหนึ่งนะครับผมเป็นเงามืดๆนะครับผม แล้วก็ เจ็ดสิบสามนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ เจ็ดสิบหกนะครับผม จึ๊บ อ่าตรงนี้นะเดี๋ยวขยับลงมานิดหนึ่งอ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ เจ็ดสิบแปดนะครับผม อ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่ะต่อไปเริ่มเริ่มนั่นเกินละแปดสิบหกนะ อ่ะ ผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เก้าสิบแปดนะครับ แล้วก็จบทุกด้วยที่แบบที่เก้าสิบเก้านะครับผม ก็สิริรวมนะฮะเหรียญทั้งหมดที่มีตอนนี้ก็จะอยู่ที่ อ่าสามเดี๋ยวนะสองสี่หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดอยู่ที่สามสิบเอ็ดเหรียญนะครับก็โดยประมาณก็จะประมาณนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไว้มีโอกาสน่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าก็คงจะได้เปิดซองกันอีกนะฮะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งสำหรับติดตาม คลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับผม Hobby Nerd คลิปนี้ก็ขอจบลงไปเท่านี้นะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอให้ประสบโชคดีมีมิชัยนะครับผมสวัสดีครับ